วันนี้พามาทานชาบูกันนะคะ ชื่อร้าน Shabugu นะคะ หลัง Big C extra เชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เขามีให้เลือกน้ำซุป ประมาณ 10 น้ำซุปนะคะ แต่วันนี้เลือกเป็นซุปน้ำดำแล้วก็น้ำกระดูกหมูค่ะ ร้านนี้ค่ะจุดเด่นนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ อย่างหมูถาดนี้ค่ะ หมูสไลด์สันคอสไลด์นะคะ อยู่ที่ 75 บาท ที่นี่ไม่มีบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ละจานก็คือคิดเป็นนั้นตามนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็น à la carte นี่คือซุปน้ำดำนะคะ สีดำ แล้วส่วนอีกซุปหนึ่งสีขาวก็จะเป็นซุปกระดูกนะคะ สไตล์ญี่ปุ่น ส่วนเนื้อนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นเนื้อใบพายค่ะ ถาดที่เห็นนี่ก็ราคา 99 บาทเองนะคะ ดูเนื้อนุ่มไม่เหนียวเลยค่ะ เนื้อใบพายตัวนี้นะคะ ส่วนพริกกระเทียมเนี่ยคุณขอได้ไม่อั้นนะคะ ถ้าเกิดชอบเผ็ด นี่จะเป็นเนื้อแกะย่างค่ะ สเต็กหมู เบคอนผัดพันเห็ดเข็มทองนะคะ มากับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ค่ะ พริก แซ่บๆ เพื่อนๆทานข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ หากใครยังไม่ได้ทานนะคะ มาทานชาบูด้วยกันค่ะ นี่เลยค่ะ เบคอนพันเห็ดเข็มทอง อร่อยอร่อย ส่วนนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมนะคะ มาแบบร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ ข้าวนุ่มเหนียวนะคะ หอมกระเทียม วันนี้ขวัญจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ